โอ้มีฉลามด็อกสไลเดอร์มากับน้าชาด้วยเอ้ย เย่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมตัวอะไร โอ้โหโดดแล้วโอ้โหอ้าวชากับแม่มาแล้วโอ้ โอ้ สวัสดีครับวันนี้เราพาณชามาเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับเป็นสวนสนุกเด็ก <laughs> โคตรยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างไม่เคยมาเลยพ่อเนี่ย <laughs> ของเล่นมากมายการตาเด็กชอบมากโอ้โหมีทั้งวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่นะครับ อ่ะป้าเดี๋ยวเราไปดูณชากันอยู่ไหนแล้วณชา โอ้โห โอ้เลื่อนเลื่อนล้ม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  <laughs> ไปเร็วไปเร็ว โอ้โห หัวหัวชน <laughs> ย่ากับณชาไปไหนแล้ววันนี้ย่ามาด้วยนะครับ นี่ขนาดบันไดยังเป็นแบบบันไดให้ปีนอย่างนี้เลยดู โอ้โหดูทาง โอ้ย จะไหวไหมเราเนี่ยฮะ <laughs> โอ้โห อันแรกมาก็เจอกระจกนะครับเดินได้ไหมเนี่ย จะล้มไหมไปทางนี้ดีกว่าเหยียบบนงูดีกว่า <laughs> อันนี้เดินบนงูแล้วนะครับ โอ้โหงูตัวเบ้อเร่อเลยดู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  เอาละครับณชากับย่าหายไปไหนแล้ว ต้องตามหาณชากับย่านะครับ ไปไหนกันแล้วเนี่ย หายไปไหนแล้วณชากับย่า
เด็กโตจะเล่นฝั่งนู้นได้ฝั่งเดียวนะคะ
ไปไหนแล้วณชากับย่าหาย โอ้โห เด็กๆคงชอบกันมากแล้วอย่างนี้ แต่เพื่ออย่างเราไม่ไหวนะ ก้มๆเงยๆนะ <laughs> อ้าเจอณชาแล้วณชา where are you โอเค มาครับเดี๋ยวณชาจะลงมาทางนี้นะครับ Ready go โอ้ สนุกไหม สนุกไหม
เอาก็ขึ้นอีกก็
ไปไปให้เขาเดินเองโอ้โห ย่ามาด้วยนะครับย่าสนุกมากย่าบอกอย่างนี้ ย่าสนุกไหมย่า
สนุกที่เดินขึ้นตรงนู้นเหนื่อยเลยนะ
เออเดินยากนะ นี่หลุมอะไรอ่ะหลุมอะไรนะชา อุ้ย ยืดได้แล้วเนี่ย
ขึ้นเร็ว
ณชาไปไหนลูก โอ้โห
ๆไอ้ตรงนู้นขึ้นแล้วตัวเราสูงอะชนเป้ง
เอาล่ะณชาจะลงมาแล้วนะครับ Ready go ฮะ อะไรอะคะ อ่ะไปอย่างอื่นเล่นอย่างอื่นบ้างพ่อไม่ห้ามนี่ลูกมาดู โอ้ อันนี้อะไรปะการังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมันเป็นโลกในจินตนาการเด็กเลยนะครับเนี่ย โอ้อันนี้ห้องโจรสลัดนะมีมี ดับเบิลยู วานด้วย เห็นเปล่า อืม อ่ะไปเล่นสไลเดอร์อีกค่ะไปไป อันนี้เป็นนักดับเพลิงนะครับ Fire Station นะครับดูห้องดับเพลิง นี่ มีหมวกมีที่ดับเพลิงนะครับให้เด็กๆนะโอ้โหมีชุดด้วยนะชุดดับเพลิงนะ โอ้โหน่าสนุกนะ ตอนนี้ณชาไม่สนใจแล้วนะเล่นสไลเดอร์อย่างเดียวนะครับ Ready Ready ยัง ใช่ชอบไหม เออไปแล้ว อ๋อเนี่ยสไลเดอร์สีฟ้าก็มีนั่นเห็นเปล่านั่นนั่น ไปดูสิคะ
สีฟ้าสิ
นี่โอ้โหแล้วชาไปนี่มีมีลูกบอลด้วยปะขึ้นไปแล้วขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น ปีนไปแล้วครับปีนไปแล้ว อ่า โอ้มีฉลามด็อกสไลเดอร์มากับน้าชาด้วยเอ้ย เย้โห sharkdog สนุกมากนะชาพามาด้วยใช่ไหม <laughs> อ่าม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 า โอ้มีสไลเดอร์สายรุ้งด้วยไปดูสิ ทำไมสไลเดอร์สายรุ้งมันมีตรงนี้ได้ไง นี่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 สไลเดอร์สายรุ้งไปขึ้นมาแล้ว พ่อรออยู่ไปขึ้นมาแล้ว อะไรนะคะอ่า สุดยอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อก่อนรอพ่อก่อนสไลเดอร์สายรุ้งใช่ไหม อ๋อน้าชาเล่นกับตัวอะไรมาโอ้ ตูมเล่นกับตัวอะไรอ่ะ โอ้ เมื่อกี้ โอ้ยมีไซเรนเฮดสไลเดอร์มาด้วยโอ้โหไซเรนเฮดยืนสองคนนะครับ ไซเรนเฮดสองตนยืนมาแล้วโอ้สไลด์มาแล้ว ปุ้มโอ้โหเวียนหัวเลยนะไซเรนเฮดสมน้ำหน้าไปดีกว่า โอ้โห ปีนขึ้นไปแล้วครับปีนขึ้นไปแล้ว โอ้โหแข็งแกร่งนะครับเอาสไลเดอร์อันเล็กเหรอ อ้าวไม่ออกอ่ะอ้าวโหติดเลยติดเลย ติดตูดด้วยป่ะ อ่าไปไป โอ้โห ของเล่นเด็กๆเต็มเลยนะครับ ฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ โอ้มีอะไรด้วยเนี่ยดู Baby Area นะครับอันนี้ของเด็กน้อยนะครับ อืม อันนี้เป็น ball zone นะครับ ปล่อยไปแล้วลูกบอลมันจะลอยดูดูดู นี่ลูกบอลใส่ไปนะครับแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปแบบนั้น อ๋อลูกบอลมันลอยได้ยังไง โอ้โหลูกบอลมันลอยได้นะดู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  บอลมันลอยได้บอลมันลอยได้ดูดูดูบอลมันลอยได้ โอ้บอลมันลอยได้ไงเนี่ย <laughs> มาดู เครื่องนี้เป็นเครื่องเป่าลมนะครับแล้วก็ให้ลูกบอลลอยขึ้นไป อ่าบอลลอยไปแล้วนั่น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  เอาบอลใส่ไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ดู อันนี้เก็บบอลสองสีนี่นะ ใส่ได้ อันนี้น่าสนุกน่าสนุกอ่ะใส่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  มันก็จะลอยได้อย่างนี้เลย เหมือนเวทมนต์นะ อ่า ส่วนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อไว้ยิงไว้ยิงบอล เอาบอลใส่แล้วก็ยิงตุ้ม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  นี่มีคำแนะนำในการเล่นนะครับ นำบอลใส่ปืนแล้วก็ยิงเข้ารูเลยโอเคแล้วเล่นยังไงล่ะนี่ อ๋อ ใช้บอลอันนี้นะครับเมื่อกี้หยิบบอลผิดไป นี่ สีเขียว และสีเหลืองกระสุนกระสุนนะครับ แล้วยิงยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ยนั่นไง ดูนะครับผมจะยิงแล้ว ดูเล็งก่อนเล็งก่อนยังไม่ตรง ยิงโอ้โหอาจารย์มาเร็วอาจารย์มาเร็ว หันแล้วไงแล้วดูพ่อดูพ่อเอาใส่ไปในนี้นะชาดู เสร็จแล้วแม่ยายาอุ้มนะชากดตรงนี้นะชากดตรงนี้เดี๋ยวมันจะพุ่งไป กดกดตรงนี้กดปุ่มตรงนี้นี่
กดกดปุ่มก่อน
กด เออเอาใส่เอาใส่ อ่านะชายิง กดได้ยังยังไม่ลงเลยลูก โอ้ ยากับหลานเล่นกันสนุกเลยนะครับดูดูดู
นี่นะคะต้องให้ใส่ตรงช่องนี้
ไม่รู้ว่าหลานกับย่าใครสนุกกว่ากันนะครับ
ยังเห็นยัง
โอ้โห มันไม่ใช่แค่ลูกบอลนะสิเพราะว่าแพ็กแมนมันก็มาลอยเล่นอยู่บนนี้ด้วยเนี่ยโอ้โห
ใจ นะ
เอ้ยนชาแพ็กแมนมาเล่นกับนชาด้วยดูมันลอยด้วย โอ้โหแพ็กแมนลอยได้นะครับโอ้โหไปดีกว่านะครับโอ้
วันนี้ลูกบอลลอยเร็ว
อีโก้ ไปแล้ว โอ้โหณชาหยิบใหญ่หยิบใหญ่หยิบใหญ่โอ้โหโอ้โหหยิบกี่ลูกเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูย่าดูย่าย่าใส่เยอะๆเลยย่า วู้ลอยได้ด้วย โอ้ยณชาเดินตัวอะไรอ่ะเดินมันตัวอะไรอ่ะ โอ้ยนี่มันตัวอะไรณชายืนอยู่มันนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ชาเก่งมากเลย เอ๊ะมันคือตัวอะไรนะคุ้นๆจังเลยมีเกล็ดด้วยนะ ตัวยาวๆมีเกล็ดมันคือตัวอะไรนะ เอ๊ะทำไมพ่อไม่รู้จักตัวนี้เลยนะ ฮะ ตัวอะไรนะ วายเป็นงูจริงๆด้วยโอ้โห ดูเมื่อกี้เราเดินตัวนี้มาใช่ไหม ไปไปไปเราไปกันดีกว่าณชาวิ่งบนงูนี่ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยพ่อถ่ายให้ หนึ่งวิ่งเร็วๆ very fast เลย วิ่ง fast โอ้ เก่งมากเก่งมาก โอ้ชาเก่งมากชาเก่งมาก เย้ถึงแล้ว ไปไปเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นเครื่องเล่นตรงนี้นะครับ เลยต้องกลับมาเติมพลังหน่อยครับณชากินอะไรครับ สากาสาหร่ายอะไรไหนพ่อดูสิ โอ้โหของเท่าแก่น้อยด้วยนะครับ อ่าอร่อยแน่นอนนะกินนี้กินอร่อยไหม โอ้โห คำใหญ่มากเลยอย่างนี้ต้องเล่นได้เยอะแน่เลยพ่อว่าใช่ไหม ใช่ไหมคะเล่นอีกเยอะไหม
แม่ให้เล่นแม่เล่นจนครบสองชั่วโมง
เล่นอีกเยอะไหมเล่นอีกเยอะไหม โอเค
มันบอกเวลา
โอ้โหลงมากับตัวอะไรไม่รู้โอ้โหแรงมากเลยนะไอตัวข้างๆถ้าตกใจใหญ่เลยนะ ไอ้เป็นสไลเดอร์นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดผิด
ไอ้เด็ดนอไปทางนี้ลูกมาออกมาทางนี้
มาแม่เล่นด้วยไป
โอ้ หัวหัวโอ้โหเกือบชน ไปไปเดี๋ยวแม่ไปด้วยใช่ไหม ไปไปแล้ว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 โอ้โหแม่กับน้องชาไปแล้วนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวพาดูนี่มีปลาหมึกด้วย โอ้ยนี่มันปากงูอะไรเนี่ย โอ้โหมันคดเคี้ยวดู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  คดเคี้ยวมากเลยนะครับ โอ้โหพี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว มาทางไหนไม่เห็นเจอเลย หนึ่งสองสามยูฮู เย้ สนุกไหมโอ้โหดูนะจ๊ะนะจ๊ะแม่สนุกไหมแม่ อ๋อ ไอ้นะจ๊ะทำอะไรอ่ะแม่ทำอะไรอ่ะ
แล้วฉันจะเล่นนะพ่อคิดว่าฉันจะเล่นไหมเหรอ ไอออกไปเร็วเร็วเร็วคนมาต่อแล้ว
มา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 
วิ่งออกไป
สายเชือกนะครับ อ่าโอ้โห
ไป
เชิญค่ะฮาร์เบอร์แลนด์สวัสดีค่ะ เรียนเชิญพี่สตาร์แฮปปี้แคร์และน้องไอติมกรุณามาพบผู้ปกครองที่เคาน์เตอร์เช็คเอาท์ในเวลานี้ด้วยค่ะ
อ่าถึงแล้วนะครับโอ้โห มีเต่าด้วยนะโอ้โห
เรียนเชิญพี่สตาร์แฮปปี้แคร์และน้องไอติมกรุณามาพบผู้ปกครองที่เคาน์เตอร์เช็คเอาท์
เอาละครับณชากำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวรอดูณชาตรงนี้นะครับ โอ้ อ่าณชารอแม่ด้วยณชา Ready หนึ่งสองสามลงมาเลยโอ้แรงมากแรงมากโอ้ย สนุกไหม
ได้ไหมได้ไหม ทางโน้น
ออกทางนี้ลูก โอ้ ดูครับ พี่กำลังจะเล่นแล้วนะครับ โอ้โหสนุกไหมครับ โอ้ของเล่นมากมายนะครับที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะครับดูดูนี่ดูนี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยังแรงเลย อาจารย์เล่นอันนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะมั่นใจเล่นไม่ได้หรอก มันสูงไปดูดิโอ้โหมันต้องปีนขึ้นไปเนาะ โอ้ สูงมากเลยอาจารย์เล่นไม่ได้แน่นอนเพราะว่า เล่นไม่เหนื่อยใช่ไหมตอนปีนใช่ไหม อ๋ออาจารย์กับแม่มาแล้วโอ้ โอ้ อ้าว เย้แรงไหมแรงไหม กลัวไหมกลัวไหม โอเค
ไอเล่นน่ะไม่เหนื่อย ไอปีนขึ้นไปจะเป็นลม
อะไรนะแม่ เล่นไม่เหนื่อยใช่ไหมตอนปีนใช่ไหม สภาพพ่อก็เหมือนกันเมื่อกี้พ่อปีนขึ้นไปขาสั่นสูงจัด
ปีนอันไหน
ปีนขึ้นไปตามไอ้นั่นน่ะ ไอ้วงกลมอ่ะ เอาอีกไหมนะชาเอาอีกไหม เอาอีกนะอ่ะ
ขึ้นทางนี้ลูกเราขึ้นผิดทางเมื่อกี้นี้
ไปเดี๋ยวพ่อไปกับแม่บ้างอ่ะพ่อไปกับลูกบ้าง
โอ้ย <laughs> เก่งจังเลยนะ
ไม่เล่นแล้วพอมือเย็นเจี๊ยบ เอาอีกเหรอ พ่อไม่ไหวแล้ว
ไปพักหิมะก่อนไหม ไม่
ไปไปเอง ไปเองได้ไหม เออ แล้วแต่เลย แนะนำนะครับเด็กๆมาเลยแต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ควรมาจะตายแล้วเหนื่อยมากโอ้ยนะมีปลาวาฬอยู่บนนู้นด้วย
ไปลุย
ไปอีกเหรอ เอาอีกเหรอโอ้โหไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนสองแม่ลูก เดินตัวอะไรอยู่ฮะนะชาเดินมันตัวอะไรอ่ะ โอ้สุดทางนะครับ นะชาเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว โอ้โหนะชากำลังเดินมันตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหเดินเร็วมากคล่องแคล่วคล่องแคล่ว ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมตัวอะไร โอ้โหโดนแล้วโอ้โหก็กระแทกเลย <laughs> งูนี่เองโอ้โหก้นกระแทกก้นกระแทกก้นกระแทก นู่นน่ะ ปลาหมึกอะไรมันเอาไว้ทำอะไร jumping หรือเปล่าไหนขึ้นไป jumping สิครับ เออเออ <laughs> โอ้โหแก้วน้ำอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ จะกินยังไงหมดเนี่ยฮะ แก้วน้ำกินยังไงหมด ไหนแม่ยกมายกกินนี่แม่ยกกินสิครับยกดื่มสิครับ
เอา
โอ้โหแม่กินใหญ่เลย อ้าวหมดไหมแม่หมดไหม
หมดทุกอย่าง
อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่านี่ อืม
โอ้นะชาหมดเอานะชากินเบอร์เกอร์แล้วกินเค้กกินเค้ก กินเค้ก
กินเค้กโอ้ อ่ามาพ่อคิดตังค์เท่าไหร่พ่อกับแม่กับลูกกินอะไรไปมั่งกินน้ำไปสองอัน กินอะไรอีกกินเค้กอ่ะกินเค้ก ทั้งหมดห้าร้อยบาทค่ะจ่ายตังค์มาเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
อ่าห้าร้อยบาทค่ะ เอ้ยเอาตังค์พ่อไปทำไมพ่อให้จ่ายตังค์พ่อ มีตังค์หรือเปล่า เอ้ยไม่มีตังค์จ่ายวิ่งหนีเลยวิ่งหนีทำไม <laughs> ไปเร็ว
ไปเล่นอันไหนต่อลูกไป
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ เอ้ยมีเสียงน่าสนุกนะน่าใช่เหยียบสิ เหยียบสีขาวสิลูกอ้าว เออ แม่เอาเสียงอื่นดีกว่านี่เอาเสียงนี้นี่ นี่เสียงนี้ อ่ะ โอ้โห อันนี้มันคือที่กดนะครับว่าจะเอาเสียงอะไรนะครับ อ่า เอายังเล่นยังเล่นอะไรอันนี้อะไรต่อเสียงอะไร <laughs> อืม อ่ะพอ พอยังคะ โอ้โหท่ากำลังสนุกเลยครับ <laughs> แม่ไหวไหมลูกไหวไหม ฮะ เหนื่อยมากเลย ไปไหนไปดูงูกันดีกว่า ไปแล้วแม่แซงไปแล้วไปแล้ว โอ้โหพี่เหยียบงูตัวเบ้อเร่อเลย นี่ชุดโกโกวาปราบงูนะครับ <laughs> พ่อเจอณชาแล้ว แอบมาขี่ไดโนเสาร์อยู่นี่เองโอ้ยพ่นไฟด้วยพ่นไฟด้วยโอ้โหไดโนเสาร์พ่นไฟ อ่า แอบมาขี่ไดโนเสาร์อยู่นี่เองนะโอ้โห พ่อหาชาซะทั่วเลย สนุกไหมครับวันนี้ น้องชากับแม่สนุกไหมคะ สนุกไหมเยี่ยมเยี่ยมไหมนะชา อ่าเดี๋ยวคราวหลังเรามาอีกนะวันนี้เหนื่อยแล้วนะลาเจอกัน